LB15II
เดี๋ยวแป๊บนึง
OSP 5020 OKUMA LB15II M OSP 5020 วงธนาวุฒิ พร้อมฟังก์ชัน Mill Turn เร็วสุดๆ เร็วจริงๆ เปลี่ยน tooling ด้วยชุด servo